โอเคครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่น spy กันนะครับอ้าว ได้เป็นลูกเรือ โอเคนายอำเภอ
ความยุติธรรมมาเสิร์ฟถึงที่แล้ว
ทุกคนวันนี้เราจะไปเล่นเป็นนายอำเภอสิงห์ปืนโตกัน ยิงทุกคนที่สงสัย เราจะยิงทุกคนนะทุกคน มี spy แบบนี้ก็ ไม่รู้ดิ ตาม step ฆาตกรแล้วเดี๋ยวเขาจะปิดไฟ นี่ไง ผมต้องเดินเดินเดินออกห่างทุกคน อ้าว อ้าว เขียวปาดต่อหน้าเลยอะ กดเขียวไป โอ้เขียวทำไมปาดต่อหน้าแบบนี้วะ ไม่รู้ว่าสีเขียวเป็น spy หรือว่าอะไรนะ ว่า spy หรือเปล่าวะ ว่ามิ้นหรือน้ำตาล เมื่อกี้เรามองไม่เห็นอะ มีคนแตก ถ้ามีเสียงรถอะไรก็ขออภัยด้วยนะทุกคน อ้าว โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปยิงไอ้เขียวเอง เล่นไม่ซื่อ นายอำเภอสิงห์ปืนโตพร้อมเล็งปืนแล้วจ้ะ เปิดไมค์หน่อยทุกคน
สามารถทำนายได้
ดีกว่า
เราเป็นนายอำเภอผู้ที่จะ ฆ่ามัน โอ้มันอยู่ไหนแล้วเรามองไม่เห็น นี่มันแตกแล้วทุกคน
เฮ้ยเฮ้ย
เราเป็นนายอำเภอเราเป็นนายอำเภอไม่ต้องตกใจ
ไปด้วย
อำเภอเราเป็นนายอำเภอเมื่อกี้เราตามไปเขียว
น้ำเงินสีน้ำเงินเห็นกับตา แก้ตัวหรอ
สีน้ำเงิน
เราเป็นนายอำเภอโหวตไอ้มินไป
ต่อหน้าต่อตาผม ผมเชื่อเขาลาเขาต่อหน้าต่อตา
ก็ผมเห็นคุณทำนายผมก็เลยจะไป ยิงไง
คุณแน่ใจไหม
แน่ใจ100%ไม่งั้นผมปาดคุณไปแล้วอ่ะ
อย่าลืมตามที่เราบอก
บ่เชื่อบ่เชื่อบ่เชื่อ
โหวตสีฟ้านั้นไปโหวตสีฟ้านั้น
ไปอ่ะ
สีส้มน่าสงสัยเอ้ยน่าสงสัยโอ้ปากเบี้ยวมาแล้ว โอ้เราจะแพ้ไหมเนี่ยทุกคนโอเค ทุกคนเชื่อเรา เพราะเราเป็นนายอำเภอที่ดี
เดี๋ยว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 
นี่ไงมันคือตัวแฝง
บริษัท
ชนะ
ฆาตกรไม่ปาดเลยอ่ะ
เย้
ความยุติธรรมจะไม่ทรยศตัวมันเอง
ฆาตกรไม่ขาดเนี่ย
ใครมันเป็น
ปาดเรา
โอเคทุกคนรู้สึกว่าคลิปมันจะสั้นเกินไป ไป วันนี้เราไม่เล่นแล้ว spy เราจะเล่นนายอำเภอกันทุกคน ไปวันนี้เราจะเล่นนายอำเภอแล้วเราเปลี่ยน เราจะเป็นนายอำเภอที่ดี
ทุกคนรู้ป่าวว่าผม
ไม่ทุกคนเพื่อเสียง ถ้าเสียงมันก้องก็ขออภัยด้วยนะทุกคนมันแก้ไม่ได้อะ โอเคเปิดไม่ได้ เนี่ยเสียงมันซ้อนแบบเนี้ย โอเคไปนายอำเภอ
ความยุติธรรมมาเสิร์ฟถึงที่แล้ว
เราจะเป็นนายอำเภอสิงห์ปืนโต โอเคทุกคน เราไป ยิงสีแดงกันทุกคนไปเรายิงสีแดง แดงไหน ขาว นั่งใส
ที่โรงอาหารตรงปุ่มกดเลย
เมื่อกี้เราจะโดนว้าไปแล้วอ่ะ
โดน
เมื่อกี้เราจะโดนว้าไปแล้วเราจะโดนจักรพรรดิว้าไปแล้วอ่ะ มีคนกด อะไรเนี่ยเสียงเป็นอะไรเนี่ยเสียง โอเคทุกคน เราจะทำยังไง
สีชมพูสงสัย สีชมพูน่าสงสัย เพราะว่าตอนที่ไฟมันไม่ดับมันดันเดินไปซ่อมไฟ
โอ้ เคเราโหวตชมพูไปเลยทุกคน อ้าว
สีแท็กเป็นสีแดงอยากเล่นที่ไม่เห็น
การเป็นนายอำเภอได้คุณต้อง ยุติธรรม กับการ ยิงคน ไอ้เหลืองน่าสงสัยจริงนะ ตามทำไมตามทำไม โอเคไอ้น้ำตาลเป็นคนดีนะทุกคนเราจะไม่ยิงมัน เพราะเดี๋ยวเราจะไม่ได้คลิป เราอยากโดนวาร์ปอ่ะเราจะได้ไปยิงฆาตกร ขอวาร์ปหน่อยใครก็ได้วาร์ปฉัน สแกนตัว เราเก็บสแกนตัวไว้เป็นหลักฐานดีกว่านะทุกคน โอ้ no ทำไมมันเป็นแบบนี้ อะไรเนี่ย
แดงมันวาร์ปไป ไปสีแดงวาร์ปไป
สีแดง สีแดงเป็น เราจะไปหาสีแดงเพื่อไปยิง สีแดงอยู่ไหน ไม่แน่ เราเป็นนายอำเภอผู้ประดุงความยุติธรรม
ต่อหน้าต่อตาเลยนะ ใช่ใช่สีม่วง สีม่วงต่อหน้าต่อตา
ไม่สีม่วงเป็นนายอำเภอว่าสีม่วงใช่
เป็นนายอำเภอนะทุกคนเราเป็นนายอำเภอ
ให้แล้วทำไมครับ
วาร์ปเราไปพี่ไอ้แดงวาร์ปเราไปเว้ยแต่เราอ่ะกดกัน
เป็น ครับเขาเป็นคนดี แต่สีม่วงเนี่ยครับเขาเป็น
เราสงสัย น้ำตาลน่ะน้ำตาลเทขยะแล้วแปลว่าน้ำตาลเป็นคนดี ข้ามไปก่อนนะเรามีสแกนมาดูเราสแกนได้เลย มีวางเพลิงหรือเปล่าไม่มี เรามีสแกนทุกคน อุ้ย ตำรวจเรากันน่ะ ทำไมต้องกดเรา นี่มาดูเราสแกนได้
มันบอกไปตามสีไปกับประตูมันบอกให้ไปดูมันสแกน
โอเคทุกคน
ไม่ แค่กด กลางสายเท่านั้น
ไง
แต่ถ้ามันยิงผิดอะมันจะตาย
เราสแกนแล้วทุกคน เราโดนกินทุกคน เราแตก ไม่นะเราคน
ครับ ผมเห็นครับ
ฟ้ามินเป็น
โอ้ เราต้องชนะนะทุกคน
สีฟ้ามินเป็นตัวเขมือบ
ใช่สีฟ้ามินคือตัวเขมือบ
โหวตสีฟ้ามินครับโหวตสีฟ้ามิน
ใช่สีฟ้ามินไม่ต้องมาประชุมทำไม
ก็ผมเห็นคุณเขมือบสีม่วงอยู่เมื่อกี้ผมเห็น
ใช่ สีฟ้ามินเป็นฆาตกร เอ้ยไม่ใช่ฆาตกรดิ จอมเขมือบ
เชื่อผมฟ้ามินกับสีชมพูครับ เชื่อผม สีชมพูเหรอมั้งนะครับ
โอเค ไปเลย
ปิดไหม
ชนะ เย้เราได้ MVP แล้วทุกคน
ความยุติธรรมจะไม่ทรยศตัวมันเอง
เลขอีกจานนึงเลขอีกจานนึงจานสุดท้าย
โอเคครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างสนุกหรือเปล่า ใครอยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับทุกคน แล้วก็ช่วยกันกดคนละ1ไลค์หน่อยครับ ผมไม่มีคนกดไลค์เลยอ่ะ ช่วยกันกดหน่อยนะ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย